สวยค่ะ สวยค่ะ
สีอะไรดีใส่ก่อนก็ได้ยืนอยู่ตรงนี้ไรเอาสีอะไร
วันดีวันดีคนสวยวันดีได้
เอาละถุงแม่ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องซื้อของลูกได้
ต้นเอาสีส้มไม่เอา พลาสติกไม่เอา
ไม่เป็นคนอื่นคนอื่นให้หน่อยนะ
ซื้อสองใบเราก็นึกว่าซื้อใบเดียว
วันดีวันดี
ยามท้อขอมีลอง
ตัวละสองร้อย
ยามยามท้อนั้นขอมีแม่
ตัวละสองร้อยสามสิบค่ะ ของแม่ชะเอม จะเย็บเองนะคะ ผ้านิ่มค่ะ
ใครอยากได้
อ่ามีชุดนอนก็มีเอา ฮะโอ้โหสวยงามสวยงามเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอรายงานตัวสวัสดี
มาละ ค่ะป้าแป๊ะ
สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะ
สวยงามค่ะยามท้อขอมีเธอ
ไม่ยามท้อนั้นขอมีแม่
อันนี้เพลงใหม่
ยามอ่อนแอแม่ขอมีนัน
เออ
สโลแกนเจ๋งมาก สุดยอด
สีไหนสวย
ก็แม่แม่ก็ช่วยกันซื้อนะคะอันนี้หมวกยามท้อของมีเธอค่ะ สำหรับแม่ที่สั่งออเดอร์แม่สีก็ได้ส่งไปแล้วนะคะแต่อันนี้มาขายหน้างานค่ะ ก็มีสองสีค่ะสีส้มกับสีขาวใบละสองร้อยยี่สิบรายได้หักค่าใช้จ่ายสองร้อยยี่สิบค่ะรายได้ก็หักค่าใช้จ่ายก็จะมอบเป็นมาลัยให้ลูกนะคะในแต่ละงานนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ ช่วยกันซื้อนะคะ กำไรก็ไม่ได้มากมายค่ะเพราะว่า ของแพงทุกอย่างค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อแล้วนะคะ
อ๋อสวยค่ะขอบคุณค่ะ
จ่ายแล้ว
ก็มีให้เลือกสองสีชุดนอนของแม่ชะเอมค่ะแม่ชะเอมเย็บเองนะคะก็ช่วยกันค่ะ แล้วแม่ก็ตามมาหลายปีแล้ว
แม่จะได้มี
จนเงินหมดบัญชีแล้ว
แม่จะได้มีมา
แม่ก็เลยเย็บชุดนอนมาขายค่ะ มีหลายสีค่ะสองร้อยสามสิบค่ะแม่
แม่ใส่อย่างนี้ป้าแม่ก็จะไม่สามารถเดินออกข้างนอกได้
ทำไมล่ะแม่
ทำไมอ่ะ
เราก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
ก็อยู่ในบ้านจะเดินไปไหนล่ะ เหินใช่ไหมป้าแพ้ใส่แล้วไม่คือ
ไม่คือเลย
ไม่คือ
ป้าแพ้ต้องนุ่งเกงเสื้อยืด
ใส่อยู่บ้าน ก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่บ้านทั้งวันก็ใส่
ก็น่าสวยแม่
ขนาดหมูยังนั่นเลย
ไม่มันมีไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กอันนี้ไซส์
อันนี้เล็กไป
อันนี้มันสอง เออก็นี่มันสองชั้นสามชั้นต้องกี่ชั้น เสื้อแม่ต้องกี่ชั้นล่ะ
คืนนี้ใช่ไหม เต้นค่ะ
แต่เสื้อลูกบอกแม่ไปนอน แม่ง่วงแม่ก็ไปนอน
แม่แม่ไปนอน
แม่ไปนอนเถอะใส่ชุดนี้มาซะอย่างนี้แม่ไปนอนเถอะ สวัสดีค่ะ ทั้งร้อยสิบเจ็ดคนค่ะ และถึง วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตามกันมาค่ะ ตามกันมาเยอะๆนะคะ เก้าอี้นี่ก็ช่วยทางวัดไปตัวละยี่สิบค่ะ
ก็แม่ต้องใส่หาอยู่ดีเลยจ่ายตังค์แล้ว มาแล้วค่อยหยิบให้เขาในนี้จ่ายตังค์หมดแล้วก็เขียนติดตรงนี้เขียนติดตรงนี้
อันนี้ ต้นหนึ่ง
ก็ที่สั่งเอาไว้ที่จะมารับหน้างานก็มาติดต่อแม่สมศรีหน้าเวทีได้นะคะ ก็เผื่อมาจำหน่ายด้วยค่ะ ใบละสองร้อยยี่สิบนะคะ
คนนี้สีใบแล้วเขียนส้มแล้วขาวไม่เขียน
ไปทำบุญกัน
อันนี้เอาขาวหนึ่ง
ไปทำบุญเดี๋ยวเรามารวมตัวรอพระอ๋อมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่กัน
เราแม่
ฮะ
เราเก็บไว้เราปักไว้ให้บานั้นไปถวายเหมือนเดิมป่ะ
อะไรฮะ
ถ้าเก้าอี้อ่ะ
ทำไม
ปักปักเอาไม้มาเสียบปักปักแล้วปักกับต้นแล้วให้ไปถวายเหมือนเดิมป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวถามแม่สักคนค่ะ
เออใช่
เนาะให้เขาไปถวายเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้มันนั่งก่อน
ให้แม่มาเยอะๆก่อน
ลมไม่พัดเลย
ตามของ
ไม่เป็นไรเอากับพี่พรก่อนเดี๋ยวโอน
ได้ ของไม่ต้องเอาออกมาแม่ใส่นี่เด้อ ตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะ
ร้อยละยี่สิบ
อ่าสวยค่ะ ซื้อสองสีเหรอคะ อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
เดี๋ยวค่อยไปคิดกัน แม่แม่ได้เอฟไปไหนอ่ะลองไอ้สวมสักชุดแต่แม่ได้เอฟสวมให้เขาดู
สวมแล้ว
เอาก็สวมไปสวมขายไปเลย
แม่สีเดี๋ยวโอนนะคะ
ไม่ต้องถอดตายแล้วแม่สีบอกใส่แล้วไม่ต้องถอด
เป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
เป็นกันให้ลูก ได้ค่ะเราอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะ
ขนาดเราตัวใหญ่ยังใส่ได้
เออไม่ถ้าสบายสบายใส่นอนอ่ะ ก็ต้องใส่แบบนั้นแหละ ใส่นอน
ใส่ได้นะคะ
ได้ได้
สบายค่ะ
เอาสีสดๆมาใส่ทั้งหมด
มีอะไรสด
ยังที่ในกระเป๋ายังมีอีกพักก่อนนะ
เอาสีม่วงนะ
แล้วแล้ว เดี๋ยวนะแม่ไม่ได้จ่ายค่ะที่เราจองไปแล้วยังไม่ได้ใช่ไหม ตังค์จ่ายเนี่ยถ้าที่เห็นคนได้
เออไม่เป็นไร
เออ แล้วนี่จะได้เหรอ ส้มจ่ายแล้วใช่ไหมมา
จ่ายค่าอะไร ได้แต่ว่าเขายังไม่โอน
สวัสดีค่ะ
อันนี้แถวนี้เลยนะพี่พรเนาะ
ข้างนอกก็มี ซุ้มอาหารมากมายค่ะ นมนมถุงป้ายไฟพี่อยู่รถ เอามาป่ะไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา อ้าว เฮ้ยวันนี้มาถึงเร็วเนี่ย วันนี้มาถึงเร็ว
ไปไหน
เอาถุงป้าย
ธรรมดา อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
นอน
เอาไว้ก่อน
จะมาเอาถุงป้าย สวัสดีจ้ะ มีขาตั้งมาด้วยใช่ไหม
แต่ก่อนฮักปันสำใด
อันนี้เหรอ
ฮะ
เอานี่เหรอ
อันนี้ก็ไม่ใต้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้
วางวาง
ส้มอ่ะ
ส้มอะไร
เนี่ย อย่าด่วนอย่าฟ้า
เออลืมอะไรส้มเหรอ
ใช่เอาเลยไหม
เสียแล้วมั้ง
เสียเปล่าไม่รู้